ในพื้นที่หนึ่งไร่ของแม่แก้วเต็มไปด้วยพืชผักสารพัดชนิด แม่แก้วปลูกทุกอย่างที่กินจึงมีให้เก็บให้กินได้ตลอดทั้งปี เช่นเดียวกับหนึ่งไร่ของแม่สมหมายที่บนดินมีหน่อไม้ ใต้ดินก็มีสมุนไพรอย่างขมิ้นกระชายเต็มไปหมด ตรงข้ามกับหลายปีก่อน พื้นดินเหล่านี้เคยเป็นไร่สตรอเบอรี่ที่เต็มไปด้วยปุ๋ยยาเคมี ที่ยิ่งฉีดยิ่งพ่นก็ยิ่งจนยิ่งเจ็บ ยิ่งมีหนี้สินพอกพูนก็ยิ่งทุกข์ จนกระทั่งพระสรยุทธ์จากวัดพระบรมธาตุดอยผาส้ม ชักชวนชาวบ้านทำโครงการหนึ่งไร่คุณธรรม ทดลองปรับชีวิต เปลี่ยนวิธีการผลิต เปลี่ยนจากปลูกเพื่อขายมาปลูกเพื่อกิน วางแผนจัดการพื้นที่หนึ่งไร่ให้พออยู่พอกินด้วยแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
มาคิดๆก็โอ้ถ้าเราไม่เปลี่ยนใจตัวเรานะก็ เปลี่ยนอะไรไม่ได้
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยคือปลูกในสวนของเฮาเนี่ย คือมันมีกู้อย่างคือเปิ้งตัวเองนักๆบ่ต้องไปเปิ้งคนอื่นเนี่ยค่ะ
เอาแค่พอ เหลือจากพอมันก็เรียกว่าล้น ไอ้เหลือพอนี่แหละ ตอนนี้มันได้ขายเกือบทุกอย่างเลยนะ
เข้าโครงการได้ปีที่สามแม่ก็ปลดหนี้หมดเลยค่ะณทุกวันนี้แม่ก็บ่ได้เป็นหนี้ค่ะ
ตอนนี้แค่หนึ่งไร่ เขาก็พึ่งตัวเองได้จริงๆ
จากที่เคยมีหนี้สินเกือบล้าน แม่สีและครอบครัวใช้ความพอเพียงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ จนสามารถปลดหนี้ได้มากกว่าครึ่ง ทุกวันนี้มีกำลังเหลือพอที่จะช่วยเหลืองานส่วนรวม ด้วยการดูแลโครงการปุ๋ยหมักชีวภาพให้กับวัด ทุกวันพระสิบห้าค่ำ ชาวบ้านอมลองจะขนมูลสัตว์ที่เหลือใช้จากไร่ของตนเอง มาบริจาคให้กับสหกรณ์กำไรจากการขายปุ๋ยหมัก นอกจากจะกลับมาเป็นสวัสดิการดูแลตนเองแล้ว ยังนำไปดูแลรักษาป่า สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน
เมื่อก่อนนี่เฮาหันเปิ้นได้เงินเฮาก็อยากให้ได้เงินเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ทำได้ตัวใดคือเอาตาอั้นคือบ่มีความโลภ
อยู่ที่ใจนั่นแหละใจพร้อมก็พอ
อยู่แบบนี้แหละมีความสุข
ถ้าเห็นอย่างนี้ได้ ทุกอย่างถูกหมดเลย กระดุมเม็ดแรก ถ้าติดถูกที่เหลือมันถูกหมด ก็คือทิฏฐิความเห็นนี่เอง ถ้าเห็นถูกเขาก็จะคิดถูก คิดถูกก็ทำถูกพูดถูกถูกไปหมด แล้วหนี้ก็จะลดลง ทุกข์ก็ลดลง นี่คือหัวใจทั้งหมดที่วัดทำ
คือผลจากเครื่องมือเปลี่ยนใจคนหลายหลายเครื่องมือหลายโครงการที่ศูนย์คุณธรรมสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง จนทุกวันนี้โครงการดีๆมากมายได้ขยายผลออกไปในพื้นที่ใกล้เคียงกว่า สิบ ชุมชน โดยมีวัดพระบรมธาตุดอยผาส้มเป็นศูนย์กลางถ่ายทอดความรู้และความดี เพื่อสร้างความเข้มแข็งบนฐานความพอเพียงสู่ชุมชน